มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ร่างกายของดยุคร็อกฟอร์เปลี่ยนไปเป็นบางสิ่งที่ใหญ่โตและบิดเบี้ยว แถมผิวหนังของเขาก็เริ่มที่จะมีขนสีเทางอกออกมา ฮ่า เสียงกรีดร้องกลายเป็นเสียงคำราม ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดง ร่างกายของเขาเป็นเหมือนกับช้างที่ปกคลุมไปด้วยขนหนาสีเทา ดยุคร็อกฟอร์ที่ครั้งนึงเคยดูเหมือนกับมนุษย์ตอนนี้กลายเป็นกระต่ายสีเทาตัวใหญ่ยักษ์ โอ้ไม่ ดยุคร็อกฟอร์กำลังกลายเป็นซีโนเจนิอิก ปีกเหยี่ยวตะโกนออกมาขณะที่พยายามหนีไป แต่เส้นทางที่พวกเขาเข้ามาถูกปิดด้วยเส้นไหม และมันก็ไม่มีรูหรือรอยต่อให้เห็นเลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อดยุคร็อกฟอร์กลายเป็นกระต่ายสีเทาตัวใหญ่ยักษ์เขาก็เสียสติไป ดวงตาสีแดงของเขาหันมามองคนอื่นๆ ก่อนที่จะกระโดดเข้าไปหาด้วยขาหลังที่เป็นเหมือนกับสปริง ตอนนี้เขารวดเร็วกว่าก่อนที่จะกลายเป็นซีโนเจนิกมาก แม้แต่พวกเคออสก็ไม่ได้รวดเร็วและแข็งแกร่งเท่ากับดยุคร็อกฟอร์ในตอนนี้ แฮนเซนก้าวถอยไปด้านหลังแต่มันไม่มีที่ไหนให้เขาหนีไปได้ นั่นน่ะเหรอของเหลวที่เจ้าต้องการ แฮนเซนถามอีซาที่ยืนอยู่ข้างๆ ในเมื่อดยุคร็อกฟอร์กลายเป็นซีโนเจนิกหลังจากที่สัมผัสกับของเหลวนั้น มันก็ฟังดูเหมือนกับเป็นสิ่งที่เธอต้องการ อีซาส่ายหน้าและตอบกลับมา ไม่ใช่ เจ้าไม่เห็นหรือว่าดยุคร็อกฟอร์นั้นเสียสติไปแล้ว จีโนฟลูอิดที่ข้าต้องการคืออันที่ทำให้ข้ากลายเป็นซีโนเจนิก โดยที่ยังควบคุมจิตใจตนเองได้ จริงๆ น่าจะอยู่ในรูปคริสตัลใหญ่ยักษ์นั่น ดยุคร็อกฟอร์ที่กลายเป็นกระต่ายกำลังวิ่งตรงเข้ามาหาพวกเขา มันตรงเข้าไปหาปีกเหยี่ยวก่อนเป็นคนแรก ปีกเหยี่ยวนั้นเชื่องช้ากว่ากระต่ายอย่างมาก เขานำไม้คทาออกมาและพยายามจะใช้มันฟาดใส่กระต่าย เคออสได้ยึดอาวุธทั้งหมดของพวกเขาไป ดังนั้นพวกเขาไม่แน่ใจว่าปีกเหยี่ยวซ่อนอาวุธนั้นเอาไว้ที่ไหนถึงได้หลุดรอดมาจากการค้นตัวของพวกเคออส กระต่ายกัดเข้าไปที่ไม้คทาของปีกเหยี่ยว จากนั้นมันก็แทะไม้คทาราวกับว่าเป็นแครอท ซึ่งในที่สุดไม้คทาก็ถูกกัดจนหักครึ่งอย่างง่ายดาย บ้าเอ้ย ฟันของมันแข็งแรงอะไรขนาดนี้ ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้านี่จะทำลายไม้คทาของข้าได้ง่ายๆแบบนี้ ใครก็ได้ช่วยทำอะไรสักอย่างที ปีกเหยี่ยวถอยหลังกลับไปด้านหลัง ร่างกายของกระต่ายซีโนเจนิกนั้นใหญ่โต แต่ในขณะเดียวกันมันก็เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว มันกระโดดเข้าหาวิกเป็นคนต่อไป วิกนำมีดเล่มนั้นออกมาอีกครั้ง จากนั้น เขาก็วิ่งออกไปข้างหน้าและใช้มีดฟันใส่กระต่ายยักษ์ ร่างกายของกระต่ายถูกเฉือนทำให้มีเลือดไหลจำนวนมาก มีดของวิกและพลังปีศาจนภาเป็นการผสมผสานที่แข็งแกร่ง แต่ภายในสุสานปีศาจพลังของเขาถูกจำกัดเอาไว้ ถึงแม้มีดของเขาจะคมและการโจมตีที่ไม่มีวันพลาดเป้า แต่เขาก็ทำได้แค่ตัดเข้าไปในผิวหนังของกระต่ายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เขาไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับอวัยวะภายในของมันได้ กระต่ายตัวใหญ่เกินไปและผิวหนังของมันก็หนาอย่างมาก วิกไม่สามารถใช้มีดเฉือนเข้าไปให้ลึกพอที่จะสร้างบาดแผลที่สาหัสได้ กระต่ายซีโนเจนิกดูเกรี้ยวกราดขึ้นมาทันทีเมื่อได้รับบาดเจ็บ มันจ้องมองไปที่วิกและกระโดดเข้าใส่เขา ถึงการโจมตีของวิกจะไม่พลาดเป้าแต่เขาก็ไม่ได้ไร้เทียมทาน และเนื่องจากพละกำลังของและความเร็วของกระต่ายซีโนเจนิกนั้นสูงจนน่ากลัว วิกจึงไม่กล้าปล่อยให้ตัวเองถูกกัดได้ เพราะการกัดเพียงครั้งเดียวก็สามารถทำให้ร่างกายของเขาขาดครึ่งได้ พวกเจ้ามัวรออะไรกันอยู่ ถ้าพวกเจ้าไม่มารีบช่วยข้า พวกเจ้าจะถูกเจ้านี่กินเหมือนกัน วิกหลบการโจมตีของกระต่ายพร้อมกับกระโดดบอกแฮนเซนและอีซา ไม่เพียงหนึ่งนาทีร่างกายของวิกก็เต็มไปด้วยบาดแผล เขาไม่สามารถตอบโต้อะไรกระต่ายยักษ์ได้เลย เขาทำได้แค่หลบหลีกเพื่อเอาชีวิตรอดเท่านั้น แฮนเซนและอีซาหันมามองหน้ากัน แฮนเซนพยักหน้าและนำฝักดาบขึ้นมา ส่วนอีซาก็เดินเข้าไปหากระต่ายด้วยมือเปล่า เมื่อกระต่ายกระโดดเข้าใส่วิกอีกครั้งอีซาก็ใช้ฝ่ามือของเธอฟันเข้าใส่แผ่นหลังของกระต่ายทำให้บนหลังของกระต่าย เกิดรอยแผลที่ยาวกว่าหนึ่งฟุต พลังเขี้ยวของอีซาทรงพลังกว่าของดยุคร็อกฟอลมาก และมันก็เหนือกว่าของแฮนเซนด้วยเช่นกัน พลังเขี้ยวที่แฮนเซนเรียนรู้มาจากจิตแห่งดาบที่ฝึกตามนั้นเป็นเพียงแค่ระดับเบื้องต้นเท่านั้น ถึงแม้จิตแห่งดาบของเขาจะแข็งแกร่งกว่าอีซา แต่วิชาของเขาก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะเทียบกับเธอได้ แฮนเซนใช้ฝักดาบเหมือนกับดาบจริงๆ ในขณะที่กระต่ายซีโนเจนิกกำลังกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เขาก็แทงเข้าไปในดวงตาของมัน ของเหลวสีแดงและสีขาวเริ่มไหลทะลักออกมาจากดวงตาที่ถูกแทง ทำให้มันร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดยิ่งกว่าเดิม กระต่ายใช้อุ้งเท้าของมันตะปบใส่แฮนเซน แต่แฮนเซนสามารถกระโดดหลบได้ทัน วิกใช้โอกาสนั้นฟันใส่คอของกระต่ายทำให้มีเลือดไหลออกมาจำนวนมาก หลังจากนั้นอีซาก็ฟันใส่กระต่ายด้วยฝ่ามือของเธอทำให้เกิดแผลลึกจนเห็นกระดูก ปีกเหยี่ยวก็พยายามเข้ามาช่วยอีกแรงแต่เขาไม่มีอาวุธหรือพลังเขี้ยวเหมือนกับอีซา การชกใส่กระต่ายของเขาจึงแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย ด้วยการร่วมมือกันของทุกคนทำให้วิกสามารถใช้มีดฟันใส่กระต่ายได้จังๆหลายครั้ง และเมื่อเขาเห็นว่าหัวของกระต่ายกำลังจะขาด แฮนเซนก็ใช้ฝักดาบฟันใส่คอของมันจนขาด ซีโนเจนิกดยุคถูกฆ่า ค้นพบยีนซีโนเจนิก คุณได้รับวิญญาณอสูรซีโนเจนิกฟันกระต่าย เสียงประกาศทำให้แฮนเซนรู้สึกตกใจไม่น้อย ดยุคล็อกฟอร์ที่กลายเป็นซีโนเจนิกนั้นแข็งแกร่งก็จริง แต่เขารู้สึกเหมือนกับว่าต่อสู้กับซีโนเจนิกระดับไวคาวธรรมดาเท่านั้นเอง ในตอนที่แฮนเซนกำลังจะหยิบฟันของกระต่ายที่เป็นชิ้นส่วนซีโนเจนิกขึ้นมา วิกก็พูดขึ้นมา ถอยออกไป มิสเตอร์วิก อย่าลืมว่าถ้าไม่ใช่เพราะความช่วยเหลือจากพวกเรา เจ้าก็คงจะตายไปแล้ว ดังนั้นชิ้นส่วนซีโนเจนิกนี้ควรจะตกเป็นของพวกเรา แฮนเซนพูด วิกตอบกลับมาอย่างเย็นชา ถ้าข้าไม่ได้ดึงความสนใจของมัน พวกเจ้าจะทำอะไรกันได้ ข้าเป็นคนที่ออกแรงมากที่สุด ดังนั้นข้าก็ควรจะได้เลือกก่อนเป็นคนแรก ข้าต้องการฟันของกระต่าย ส่วนพวกเจ้าก็เอาส่วนอื่นที่เหลือไป อย่าพูดไร้สาระไปหน่อยเลย แฮนเซนตอบวิกด้วยเสียงที่แข็งกร้าว ไร้สาระ ที่ข้าพูดมันไร้สาระตรงไหนกัน ไหนเจ้าลองถามต่อหน้ามีดของข้า แล้วดูว่าเจ้าจะคิดว่าข้ายังพูดจาไร้สาระอีกไหม วิกยกมีดของเขาขึ้นและชี้ไปที่แฮนเซน เหตุผลที่มีดของวิกไม่สามารถฆ่ากระต่ายยักษ์ได้นั่นเป็นเพราะว่ากระต่ายแข็งแกร่งเกินไป แต่เขาไม่ได้รู้สึกกังวลแม้แต่น้อยเกี่ยวกับการจะฆ่าแฮนเซนที่มีพลังที่เท่าเทียมกัน ขอแค่เขาฟันถูกตัวแฮนเซนจังๆโดยมีดเล่มนี้ เขาก็สามารถฆ่าแฮนเซนได้อย่างง่ายดาย ขึ้นไปบนสะพานเดี๋ยวนี้ วิกยังคงใช้มีดชี้ไปที่แฮนเซนขณะที่ตะโกนออกมา เขาไม่ได้ต้องการแค่ชิ้นส่วนซีโนเจนิก ตอนนี้เขาตั้งใจจะใช้แฮนเซนเป็นเหยื่อล่อ แต่แฮนเซนยังคงยืนนิ่งและมองวิกด้วยสีหน้าที่ไร้อารมณ์ ไม่ได้ยินที่ข้าพูดหรือไง ขึ้นไปบนสะพานเดี๋ยวนี้ วิกพูดอีกครั้ง เขารู้สึกไม่พอใจกับพฤติกรรมของแฮนเซน แต่แฮนเซนยังคงไม่พูดหรือเคลื่อนไหวอะไร เขามองวิกเงียบๆ ดูเหมือนเจ้าอยากตายมากสินะ วิกใช้มีดฟันใส่แฮนเซนด้วยความโกรธ แฮนเซนยังคงเมินเฉยทำให้วิกต้องการจะสั่งสอนบทเรียนให้กับแฮนเซน พลังมารนภาเป็นพลังที่ไม่สามารถคาดเดาได้ แต่ในสายตาของแฮนเซนมันไม่ได้พิเศษอะไร เขาเดิมพันว่าวิชาจำลองนภาของซีโร่และหานเหยียนเหนือกว่าศาสตร์มารนภาของวิกซะอีก อีซามองดูฮันเซนด้วยความสนใจ เธออยากจะเห็นว่าฮันเซนจะรับมือกับมันยังไง พลังมารนภาเป็นที่เลื่องลือกันว่ายากจะรับมือได้ แม้แต่ตัวเธอเองก็ไม่กล้าจะท้าทายต่อพลังมารนภา อีซาคิดว่าถ้าเธอเป็นฮันเซนเธอจะใช้ประโยชน์จากระยะของมีด เนื่องจากวิกไม่สามารถปลดปล่อยพลังออกมาได้ในที่แห่งนี้ ดังนั้นถ้าเขาไม่สามารถใช้มีดเพื่อเป็นตัวกลางในการปลดปล่อยพลังมารนภา วิชาของเขาก็ไร้ประโยชน์ แต่ฮันเซนไม่ได้มีแผนจะถอยแต่อย่างใด ถึงแม้จะเห็นมีดของวิกกำลังตรงเข้ามาที่คอแต่ฮันเซนก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิม เขาไม่คิดจะหลบอย่างนั้นหรอก เขาตั้งใจจะรับมือกับพลังมารนภาตรงๆ อีซาประหลาดใจอย่างมาก แต่วิกคิดว่ามันมีบางอย่างผิดปกติ เขาสงสัยว่าทำไมฮันเซนถึงไม่หลบการโจมตีเขาเลยสักนิด แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงมั่นใจในวิชาพลังมารนภา เมื่อเห็นว่ามีดกำลังมาถึงคอทันใดนั้น ฮันเซนก็ยกฝักดาบขึ้นมาป้องกันเอาไว้ หมอนี่ไม่รู้ว่าพลังมารนภาไม่มีทางพลาดเป้า ที่เขาตั้งใจจะใช้ฝักดาบขึ้นมาป้องกัน มันจริงอย่างนั้นหรอ ปีเหี่ยวดูแปลกใจ ส่วนอีซาก็แค่ขมวดคิ้วขึ้นมา เมื่อเห็นอย่างนั้นวิกก็หัวเราะอยู่ในใจ เขาออกแรงไปกับการฟันมากขึ้นกว่าเดิม เคร่ง การโจมตีที่ภาคภูมิของวิกถูกหยุดเอาไว้ในตอนที่อยู่ห่างจากคอของฮันเซนไปเพียงแค่สามนิ้วเท่านั้น ฮันเซนไม่ได้มองมีดที่ฟันเข้ามาด้วยสายตาของเขาจับจ้องอยู่ที่วิกตลอดเวลา แต่แล้วเขากลับป้องกันมีดที่เข้ามาได้อย่างง่ายดาย เป็นไปได้ยังไงกัน คำพูดเหล่านั้นผุดเข้ามาในหัวของวิก อีซาและปีกเหยี่ยว ถึงแม้ทั้งสองฝ่ายจะมีพละกำลังที่เท่าเทียมกัน เขาก็ไม่ควรป้องกันพลังมารนภาได้ แต่ฮันเซนกลับป้องกันมันได้อย่างง่ายดาย วิกตกอยู่ในความช็อก เขาไม่สามารถเชื่อสิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นได้ วิกกัดฟันและเริ่มจะกวัดแกว่งดาบของเขาอย่างบ้าคลั่ง เขาฟันใส่ฮันเซนราวกับพายุลูกเห็บ แต่ตลอดเวลาฮันเซนแค่ยืนนิ่งๆ เขาโบกฝักดาบในมือไปมาขณะที่สายตาของเขามองไปที่วิก และไม่ได้สนใจมีดที่ฟันเข้ามาเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ฝักดาบของเขาสามารถป้องกันเอาไว้ได้ทุกครั้ง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ พลังมารนภาสูญเสียไปแล้วอย่างนั้นหรอ มันถูกป้องกันได้ยังไง หมอนี่เป็นใครกันแน่ ปีเกียวตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อีซามองสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยสีหน้าที่สับสน ดอนร่า มนุษย์นี่มันเป็นเผ่าพันธุ์แบบไหนกันแน่ ทำไมข้าถึงไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์แบบนี้มาก่อนเลย วิกเองก็ตกใจเช่นกัน เขาไม่เคยคิดว่าพลังมารนภาจะถูกป้องกันได้แบบนี้ พอใจหรือยัง แฮนเซนถามขึ้นมา เขาก้าวออกไปหนึ่งก้าวและใช้ฝักดาบฟันใส่วิก วิกพยายามถอยหลังกลับแต่มันสายเกินไปแล้ว เขาใช้มีดป้องกันฝักดาบที่เข้ามาแต่มันก็ไม่สำเร็จ วิกรู้สึกราวกับว่าหน้าท้องของเขากำลังถูกทุบด้วยค้อน เขากากเลือดออกมาขณะที่ร่างกายกระเด็นออกไปบนสะพานที่อยู่ด้านหลัง เมื่อวิกกระโดดขึ้นไปบนสะพาน ของเหลวที่เหมือนกับนมก็ระเบิดขึ้นมาจากด้านล่าง วิกพยายามทนต่อความเจ็บปวดและกลิ้งหลบของเหลวสีนม แต่ทันใดนั้นของเหลวสีขาวก็เหมือนกับว่ามีชีวิตขึ้นมา มันไหลเข้าหาเขาอย่างรวดเร็ว วิกพยายามหลบของเหลวที่ไหลเข้ามาแต่เขาไม่ได้คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ทำให้เขาไม่สามารถหลบได้ทัน ของเหลวสีขาวสัมผัสเข้ากับเท้าของเขาและซึมเข้าไปในร่างกายทันที แฮนเซน อีซาและปีกเหี่ยวเองก็ตกใจเช่นเดียวกันเมื่อเห็นว่าของเหลวสีขาวจู่ๆก็ดูเหมือนกับว่ามีชีวิตขึ้นมา วิกคำรามออกมา กล้ามเนื้อและกระดูกของเขาเริ่มจะขยายใหญ่ขึ้น และที่หน้าผากของเขาก็มีเขางอกออกมา ใบหน้าที่งดงามของเขาเปลี่ยนเป็นใบหน้าปีศาจที่ชั่วร้าย มีกรงเล็บงอกออกมาจากมือของเขาและและมีควันได้ออกมาห่อหุ้มตัวของเขา ตอนนี้เขาดูเหมือนกับชูร่าคนหนึ่ง วิกค่อยหันมาหาพวกเขาอย่างช้าๆ ขณะที่ดวงตาสีม่วงเริ่มจะเปลี่ยนไปเป็นสีแดง วิกคำรามออกมาก่อนที่จะพุ่งเข้าไปหาฮันเซนพร้อมกับกรงเล็บทั้งห้าที่คมราวกับใบมีด จบแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ